จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเนาะจ้า มื้อนี้ผานกเค้าบ้านเฮาสิมาเก็บตัวอย่างดินเด้อจ้าพี่น้อง ตัวอย่างดินเอาไปวัดค่า pH ในดินเนาะจ้า ว่ามีความเป็นกรดเป็นด่างจั่งใดเพื่อที่เราสิได้ปรับ ปรับค่าดินหรือว่าเอาอิหยังมาบำรุงปอเทืองหรือว่าอิหยัง แต่ถ้าค่าดินเราได้เราก็สิลงปลูกของได้ปกติพี่น้อง แต่ถ้าสมมุติว่าค่าดินเราบ่ได้ เราก็ต้องเพิ่มธาตุอาหารในดินต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการวัดค่า pH ในดินนี่ก็สำคัญนะจ้ะ ส่วนมากพี่น้องเกษตรกรเราก็สิมองข้ามเด้อพี่น้อง แบบว่าพอปลูกหยังก็ปลูกไปเลยจั่งซี้นะ แล้วมันก็เฮ็ดให้ผลผลิตของเราแบบว่าบ่ได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนาะจ้ะ ถ้าค่าดินมันได้แล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์นี่ มันก็สิเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้แบบได้ได้เกินเกินเป้าหรือได้ตามเป้าเด้อจ้ะพี่น้อง การเก็บตัวอย่างดินพี่น้อง ในพื้นที่แต่ละพื้นที่นี่เราสิเก็บสิบห้าจุดเนาะจ้ะ แต่ละจุดเราก็สิขุดหน้าจอบหนึ่งลงไปจากหน้าดินแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วเราก็สิเอาเป็นจุดเป็นจุดสิบห้าจุดเนาะจ้ะ การเอาไปวัดนี่สิวัดประมาณครึ่งกิโลพี่น้องก็คือเอาสิบห้าจุดมารวมกัน แล้วก็ตีให้ดินแตกแล้วก็ผสมรวมกันไปเลยเนาะจ้ะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่เครื่องมือวัดของทางไอ้ไอ้ของไอ้ดินอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ ก็สิเก็บซิกแซกสลับฟันปลาไปพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราเก็บซ้ายขวาหน้าหลังนี่เราก็สิบ่รู้ปัญหาว่าดินเรามันตกตะกอนหรือว่ามันมีปัญหาตรงใดเนาะจ้ะ เราสิเก็บสลับฟันปลาไปพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อมันมีธาตุอาหารหลายเกิดจากน้ำมันไหลผ่านสิมันก็สิมีธาตุอาหารหลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราเก็บแบบว่าซิกแซกฟันปลาไปเราก็สิได้รู้เนาะ สิได้รู้ปัญหาของดินพี่น้อง เราก็ขุดเอาใต้จอบจั่งซี้เนาะจ้ะ ลงไปประมาณจอบหนึ่งพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆจนครบสิบห้าจุด ครึ่งกิโลเด้จ้ะพี่น้อง บางคนก็เอาไปเป็นเป็นกระสอบเลย เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกว่า มันมันหนักเกินไปพี่น้อง ใส่ประมาณครึ่งกิโลก็ได้ละจ้าสิย่างเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาของน้องไปนำเนาะจ้าถ้าเรารู้ว่าค่าดินเราได้เราก็สิแบบบ่ต้องแบบว่ามาปรับดินต่อเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือเราก็บำรุงไปได้ปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าเราบ่รู้นี่เราเอามาบำรุงดินแล้วมันก็สิเกิดความเป็นกรดเป็นด่างแบบว่าดินเสียไปเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาให้ถูกทางเนาะจ้ะ เราก็สิเก็บไปเรื่อยๆ จนครบ สิบห้า จุดได้ละสามจุดพี่น้อง เราก็สิแก้ปัญหาแบบว่าเอาจริงเอาจังแล้วก็แก้ปัญหาโดยตรงกับมันมันเนาะจ้ะ เพราะว่า เราปล่อยปัญหาแบบว่าเรื่องดินอะ เรื้อรังมา ยี่สิบสามสิบ ปีโดยที่บ่มีการวัดค่า pH เลยเนาะจ้ะ เราก็อยากรู้คือกันว่าดินของเรานี่สิมีค่า pH อยู่ที่เท่าใดเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเครื่องมือวัดของกรมพัฒนาที่ดินเลยเด้อจ้า อันนี้คือหมอดินมาเก็บเองนะคะ จ้า เดี๋ยวได้ผลจั่งใดเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงนะจ้า ฝนกำลังลงเม็ดนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า